นายสมชาย พูลสวัสดิ์ อธิบดีกรมสรรพสามิตนำกำลังพร้อมตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี กระจายกำลังเข้าตรวจสอบร้านขายเหล้าและสถานบันเทิง ซึ่งตั้งอยู่รอบมหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิต ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หลังพบว่ามีเยาวชนเข้ามาใช้บริการ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบภายในซอยรังสิตภิรมย์ร้านขายเหล้าจำนวนมาก ต่างไหวตัวปิดร้านไป ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง อธิบดีกรมสรรพสามิตกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงการคลัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ากวาดล้างร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่มีการจดแจ้งทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และบังคับใช้กฎหมายแก่ผู้ที่ฝ่าฝืนอย่างเข้มงวด รวมถึงพิจารณากำหนดมาตรการเพื่อห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณใกล้สถานศึกษา ตลอดจนการขายเหล้าปั่นโดยไม่ได้จดแจ้งทะเบียนการค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และขายเหล้าปั่นให้แก่นักเรียนนักศึกษาในแหล่งที่ใกล้สถานศึกษา